สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ หรือชื่อช่องใหม่นะครับ ให้ความรู้กระบองเพชร by MM Cactus นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาชมการชำหน่อนะครับ มือสอง อันนี้ก็คือหน่อมือสองที่แบบเขาเรียกว่า เราเอาไปชำครั้งนึงแล้วนะครับ แล้วเขาไม่ออกรากนะครับ หน่อเหี่ยวๆแบบนี้นะครับ ที่เขาไม่ออกรากเนาะที่คัดออกมาจากถาดที่ชำหน่อเนาะนี่ก็จะได้ลักษณะโทรมๆประมาณนี้เลยนะครับ หน่อชุดนี้นะครับ หน่อที่ไม่ออกรากชำไปครั้งนึงแล้วไม่ออกนะครับ บางหน่อก็เหี่ยวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชำใหม่นะครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากนะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็เตรียมดินนะครับ เตรียมดินปกติเลยนะครับ ดินชำหน่อ เมื่อเตรียมดินชำหน่อเสร็จนะครับ เราก็จะเริ่มชำได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชำให้ดูกันนะครับ นี่ครับเราก็ชำปกติชำใหม่เลย เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงไม่ออกนะครับ เราก็เลยเริ่มชำใหม่เลย มันต้องมีออกสักครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าครั้งนี้ไม่ออกก็เลิกกันนะครับ ก็คือหน่อที่ชำรอบสองไม่ออกก็คือทิ้งนะครับ นี่ อันนี้ถ้าใครไม่ออกรากนะครับ รอบรอบที่สองอ่ะผมทิ้งเลยนะครับ ก็คือเขาน่าจะเขาเรียกว่าตูดด้านไปแล้วนะครับ เหมือนว่าผิวเขาด้านแล้วเขาชินเขาไม่ออกรากแล้วนะครับ แต่บางหน่อก็ออกนะครับ บางหน่อที่ชำไปมือสองส่วนใหญ่ก็จะรอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชำไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่แบบหน่อที่แบบอยู่ๆเขาก็แห้งตายไปเลยก็มีนะครับชำรอบที่สองนะแล้วแบบมีโอกาสที่จะออกรากก็มีนะครับ แล้วบางหน่อก็ไม่ออกรากเลยก็มีนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังชำไปเรื่อยๆนะครับชำไปเรื่อยๆเดี๋ยวชำให้เต็มถาดนี้เลยนะครับ แล้วผมจะพาไปดูหน่อมือสองที่เราเอาไปชำไว้นะครับ ในโรงเรือนว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสังเกตใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยดูหน่อโทรมๆทั้งนั้นเลยนะครับบางหน่อก็เหมือนจะแห้งไปแล้วเนาะ เหมือนแบบใกล้จะตายแล้วนะครับ บางหน่อก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ อันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะออกไหมนะครับ บางท่านเพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกนะว่า อะไรคือหน่อมือสองหน่อที่แบบหน่อเก่าๆหน่ออย่างนี้แห้งๆเหี่ยวๆออกมาทำอะไรนะครับ ก็คือตอนแรกอ่ะเป็นหน่อแบบสมบูรณ์เลยนะครับ สมบูรณ์ นี่หน่อแบบนี้เลยนะครับ พอเราชำแบบนี้ปุ๊บ ในถาดเนี้ยก็จะมีตายบ้างนะครับ แล้วก็ออกรากบ้างแล้วก็ไม่ออกนะครับ หน่อที่ไม่ออกรากนะครับ หลังจากชำครบ สามสี่ เดือนแล้ว ก็จะกลายเป็นหน่อมือสองเนี่ยหน่อพวกนี้เลยนะครับ ชำครบ สามสี่ เดือนแล้วเขาไม่ออกรากเขาจะกลายเป็นหน่อชุดนี้นะครับ ส่วนไอ้ที่ออกรากก็จะเอาไปปลูกไปแล้วนะครับ ปลูกลงกระถางนะครับ ส่วนพวกนี้ก็คือ ไม่ออกรากเอามาชำใหม่ นี่นะครับ มีพี่ใน YouTube ด้วยถามมานะครับ ว่าให้ทำให้ดูด้วยนะครับ ว่าทำยังไงเนาะที่เขาไม่ออกรากเอาไปทำไงต่อ ไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยนะครับ <laughs> ยาเร่งรากก็ไม่ได้ทาเพิ่มอะไรนะครับ เอามาชำใหม่ปกติเลยนะครับ ระหว่างที่เราช้ำหน่ออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่า ในนี้มีโคนอะไรบ้างนะครับนี่อย่างต้นนี้นะครับกงจักรนะครับ ต้นนี้ไฟเดมอนนะครับ ต้นนี้เดดีมนะครับเดดีม อันนี้อันนี้ จีนลิซาร์ดนะครับ พี เอ็ม ศูนย์ห้า นะครับ พิงค์ไดมอนด์นะครับพิงค์ไดมอนด์นี่มองไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นพิงค์ไดมอนด์นึกว่า หน่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีสีชมพูไปแล้วนะครับ แห้งจัดนะครับกงจักรนะครับกงจักรสองหน่อเลยนะครับ อันนี้ยังยังเขียวๆอยู่ส่วนอันนี้สีน้ำตาลไปแล้วนะครับ ก๊อตจินะครับก๊อตจิ กงจักรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดดีมนี่ แต่พวกนี้จริงๆก็ชำรากง่ายเนาะแต่บางทีเขาก็ไม่ออกนะครับมะละกอดิบนะครับ พิงค์ไดมอนด์นะครับนี่พิงค์ไดมอนด์ เดดีมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่เราชำกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราจะเอาไปทำยังไงต่อ ต่อมาเราก็จะโรยหินพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะใช้หินกรวด หินกรวดแม่น้ำเล็กๆนะครับ เอามาโรยเพื่อ ปิดหน้าดินนะครับ เขาจะเก็บความชื้นนะครับ จะทำให้ออกรากดีเนาะ ปกติผมก็โรยอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่อมือหนึ่งมือสองโรยหมดนะครับ หน่อเก่าหน่อใหม่ อันนี้ก็ แนะนำให้เพื่อนๆโรยหินด้วยนะครับ หลังจากที่เราชำเสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็โรยโรยโรยไปเลยนะครับ จะช่วยเก็บความชื้นครับ ถ้าเราไม่โรยหินดินจะแห้งไวนะครับ หน่อเขาก็จะออกรากยากเนาะ พอดินแห้งนะครับ ไม่มีความชื้นเขารู้สึกว่าดิน มันแห้งก็เลยไม่ออกรากครับ นี่แบบนี้ก็ จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเราก็จะไปวางไว้ในโรงเรือนปกติเลย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูในโรงเรือนนะครับ ว่า หน่อมือสองที่เราชำเป็นยังไงเนาะ แล้วที่เราเก็บไม้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโรงเรือนไม้ถาดชำหน่อของเราแล้วนะครับ หลังจากที่เราชำหน่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะยกมาวางไว้บนโต๊ะแบบนี้นะครับ ไว้บนโต๊ะให้อยู่ในโรงเรือนเลย ไว้โดนแดดได้เลยนะครับ โดนแดดได้เลย แดดของผมก็จะมีสแลนกรองแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ เราก็วางไว้ในแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาผมจะพามาชมถาดหน่อมือสองที่เราชำมาไว้นะครับ นี่ อันเนี้ยหน่อมือสองที่เราชำมาครั้งที่แล้วโน้นนะครับ อันนี้ก็กำลังออกรากแล้ว เดี๋ยวผมให้ดู สังเกตดูนะครับ มีทั้งตายด้วยนะครับ เนี่ยปลายตายก็มี มีทั้งแบบไม่ยอมออกรากนะครับ เนี่ยไม่ยอมออกรากก็มี เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน มีออกรากแล้วก็มีนะครับ ปั๊บ นี่ออกรากแล้วนะครับ no name no name นะครับ ตอนนี้ชื่อ no name นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีชื่อนะครับ ชื่อของเขาเลยชื่อว่า โคน no name นะครับ สวยเลย ออกรากแล้วนะครับ นี่อย่าง อย่างนี้ไม่ออกนะครับ เนี่ย ตอนนี้จะเป็น Pink Japan เนาะ ไม่ออกแห้งไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็คือ ไม่เอาไปทำอีกครั้งหนึ่งแล้วพอนะครับ ครั้งที่สองแล้วก็คือจบ พอนะครับ อันนี้ก็ออกรากแล้ว White Pink นะครับ อันนี้ Emerald Green ออกรากแล้วนี่ อันนี้ อาร์ เจ แปด ออกรากแล้ว Pink Diamond นี่นะครับ ออกรากแล้วนะครับ กาสลองออกรากแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เชื่อผมดึงมาให้ดูเนี่ยนะครับ รากสั้นอยู่เลยนะครับ รถเจมนะครับ อันนี้เหมือนออกรากแล้ว แต่น่าจะรากไม่ยาวนี่ มีรากแล้วจริงๆนะครับ รากยังสั้นอยู่เนาะ เหมือนเขาเพิ่งติดติดกันนะครับ ส่วนไอ้หน่อไหน คือตายก็ตายไปเลยนะครับ ส่วนหน่อไหนที่แบบไม่ออกก็กำลังจะแห้งตายไป นี่กาฟิลนะครับ กาฟิล ดูรากสักหน่อย นี่มีรากแล้วนะครับ แต่ดินเยอะ ไอ้ดินก้อนๆนี่คือรากเขานะครับ เนี่ย ถ้าล้างนี่ก็จะเห็นเลยนะครับ เนี่ย รากเขาทั้งนั้นเลย โอเค ปักไว้เหมือนเดิมก่อน <laughs> อึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ Pink Diamond ออกรากแล้ว เดี๋ยวเราดึงขึ้นมาให้ดูสักหน่อย มีรากยาวไหม <laughs> Pink Diamond ส่วนใหญ่จะออกรากยากนะครับ เนี่ย มีรากแล้วนะครับ อุ้ย มีอะไรแทงเข้าด้วย Pink Diamond ของเรามีรากแล้ว มีดอกด้วยนะครับ แม่ถ้าทำรอบแรกผมตัดสินใจทิ้งนี่ไม่ได้เลยนะครับ ตอนเนี้ยมดทำรอบแรก รอบแรกปุ๊บ ไม่ออกรากใช่ไหมทิ้งเลยอะไรเงี้ย ตอนนี้คืออดเลยนะครับ แต่ทำรอบสองปุ๊บยังไง แจ่มเลยนะครับ โนวาออกรากแล้วนะครับ แรงทัพโนวาออนจินะครับ พีทพีทนะครับเนี่ย พีทพีท ทีสามหนึ่งหนึ่งห้านะครับนี่กงจักรนี่กงจักรของเราเนี่ยออกรากเหมือนกันนะครับ โอ้รากยาวนะครับรากยาว รากยาวมากเลยนะครับ ต่อมา นี่ซันเซ็ต ออกรากแล้วนะครับ พามาชมกันต่อนะครับ เมื่อกี้เครื่องตัดอีกแล้วนะครับ เครื่องบอกร้อนเกินไปอุณหภูมิร้อนนะครับ อยู่ในโรงเรือน นี่เคสามออกรากแล้ว ส่วนต้นนี้จำชื่อไม่ได้ไม่ออกนะครับ ต้นนี้นี่ตายเพียบเลย ไม่รู้ชื่ออะไรตายไปแล้วนะครับ เหลือแต่ซาก นี่นะครับ เหลือแต่ซากนะครับ อันนี้ก็ไม่ออกไม่ออกเน่าด้วยนะครับ นี่เน่า เน่าก็มีแห้งตายก็มี พิงค์ไดมอนด์นะครับ นี่ ไม่ออกไม่ออกไม่ออก พิงค์ไดมอนด์ไม่ออกหน่อนี้กำลังจะออกนะครับ เนี่ย นี่หน่อนี้กำลังจะออกนะครับ ส่วนสามหน่อเหมือนจะไม่ออกหรือหรือจะออกหรือเปล่าต้องรอลุ้นในอนาคตมันติออก ซีเปียนี่นะครับซีเปียบีออกนะครับ เดี๋ยวผมดึงรากมาให้ดูตอนนี้สวย โอ้มีรากนี่นี่รากหนึ่งเส้นนะครับกำลังยาวเลยเดี๋ยวปักไว้เหมือนเดิมก่อนเดี๋ยวเขาทิ้งรากนะครับไปยุ่งกับเขาเล่นเดี๋ยวเขาทิ้งรากนี่พิงค์ไดมอนด์ต้นนี้โอ้ออกดอกด้วยมีรากแล้วนะครับ ต้นนี้โคนธรรมลงนี่ออกรากแล้ว ดึงมาให้ดูหน่อย โอ้รากสั้นนิดเดียวเองนะครับเอาไว้ปักชำไว้ต่อ อ้วนส้มนะครับนี่ต้นนี้ออกรากยาวแน่นอน ดึงมาให้ดูสักหน่อย นี่ อ้วนส้มของเรารากยาวนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะหน่อสำหรับหน่อมือสองแต่ถ้าหน่อมือหนึ่งก็จะแบบเนี่ยแบบนี้ อันนี้หน่อมือหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะออกรากนะครับ มีเน่าบ้างเนาะเล็กน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็แต่บางถาดก็เน่าเยอะนะ บางถาดก็เน่าน้อย นะครับ แล้วก็มีไม่ออกรากด้วยนะครับ แต่อันนี้เหมือนออกซะเยอะเลยออกซะหมดเลยนะครับ มีสวยๆหลายโคนครับ ผมก็มีขายด้วยนะพวกเนี้ย พวกช้ำหน่อเนี่ย ผมก็จะใส่กระถางขายอยู่ใน Shopee ลาซาด้า มีนะครับ นี่ เค ที สิบ นี่นะครับ มีขายนะครับ ผมก็ขายใน Shopee ลาซาด้า นะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อนะหน่อสวยๆ ปลูกในกระถางแล้วนะครับ รากเดินดีนะครับ ก็ไปสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีโค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีมากมายนะครับ ก็ไปช็อปกันได้เลยนะครับ มีเมล็ดขายด้วย ไม้เมล็ด สิบห้า บาท ด่าง ด่างต้นละ สิบห้า บาท ด่างแม่พันธุ์ยิมโนด่างแม่พันธุ์ก็มีขาย คิตาต้าแม่พันธุ์นะครับ ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ขนาด สี่ห้าหก เซนเลยนะครับ ต้นละ สามสิบเก้า บาท สามสิบห้า บาทนะครับ ใช้โค้ดส่วนลดได้ด้วยนะครับ มีขายนะครับ ลองเข้าไปชมกันนะครับ ลองเข้าไปชมกัน มีหลายราคานะครับ แล้วแต่เกรดนะครับ มีตัวแรตัวไม่แรนะครับ นี่หน่อสวยๆนี่ผมชำผมก็เอาไปขายใน Shopee ลาซาด้า Facebook ก็มีขาย ท่านใดติดตามทาง Facebook ก็ได้เนาะ แต่ถ้าไปติดตามในแอปก็ได้ แอป Shopee ลาซาด้า เนาะ มีโค้ดส่วนลดเยอะนะครับ โค้ดส่วนลดเยอะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรืออยากให้ทำคลิปอะไร บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย